สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบ คุณภาพของดินนะครับ แล้วก็ปริมาณแร่ธาตุนะครับ ดินตรงนี้ผมได้ตักมาจากนู่นแหละครับผมริม น้ำนะครับ ซึ่งมันจะมีเรื่องของทรายนะครับ ก็มีดินร่วนด้วยนะครับ
ไม่ใช่
อันนี้นะครับก็คือตัววัดนะครับ ปริมาณของแร่ธาตุแล้วก็คุณภาพของดินนะครับ
น้ำ
เดี๋ยวเรามาดูว่าดินเป็นแบบไหนนะครับ
น้ำ
ตอนนี้ความเป็นกรดความเป็นด่างนะครับ ดินที่ผมเอามาทดสอบเนี่ยนะครับ มีความเป็นด่างนะครับ แต่ก็สามารถที่จะปลูกพืชได้ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณของ แร่ธาตุดูนะครับว่า มีแร่ธาตุหรือปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ามีปริมาณปุ๋ยหรือว่าแร่ธาตุ ปริมาณนิดหนึ่งนะครับ ก็สามารถปลูกพืชได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาใส่นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับ ที่เรามีการผสมน้ำลงไปแล้วนะครับ ทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ
โอ้
หลังจากที่เราเทลงไปนะครับหลังจากที่เราเทลงไป นะครับ เราจะมาดูว่านะครับ จุดนี้นะจุดนี้เนี่ยจะมีปริมาณแร่ธาตุหรือความเป็นกรดความเป็นด่างเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือสารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป เราก็ผสมไปเรื่อยๆครับ ไม่ให้มันมีความชื้น มากจนเกินไปนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเราก็เสียบ วัดลงไปครับเรามาวัดความเป็นกรดความเป็นด่างนะครับ
น้ำมันยาว
ก็ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้ ดินมีความเป็น สมดุลดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูปริมาณของ แร่ธาตุนิดนึงนะครับ ทุกคนครับ เห็นไหมครับ ให้ดูเข็มนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะเข็มมันจะอยู่ตรงสีเขียวเล็กๆใช่ไหมครับ ตอนนี้ครับเข็มมันอยู่ตรง
เอ็มใครลงครับปะ
ช่องเขียวแดง
เดี๋ยวมันเรียนน้ำ
นะครับ แปลว่าปริมาณนะครับ แร่ธาตุนะครับ หรือว่าปุ๋ยเนี่ย เยอะ นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ จุดนี้นะครับ ดินที่เราเอามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มี